สวัสดีครับมื้อนี้ Kwang E-Lee จะพาพี่พน้องไปเก็บบักฟักบักแฟงครับ ไปเก็บฟักแฟง เป็นฟักแฟงแก่ครับ พื้นที่อยู่หมู่สี่บ้านค่อนกามตำบลค่อนกามอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษครับ ฟักแฟงแปลงนี้พื้นที่ปลูกสองไร่ครับ เก็บมื้อนี้บ่ถึงหนึ่งในสามของพื้นที่ในการปลูกได้หนึ่งคันรถครับ ประมาณสี่ตัน เฉพาะฟักแฟงแก่คาดว่าจะได้อยู่ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ตันครับ และกับมื้ออื่นก็จะมาเก็บฟักแฟงอ่อนก็คาดว่าจะได้อยู่ประมาณ ตันหาตันหาถึงสองตันครับ การเก็บผลผลิตรอบนี้คาดว่าจะได้ประมาณ หมื่นสี่หมื่นห้าพัน ครับ หมื่นสี่พัน ห้าพัน บาทครับ มันก็รวยยางงามเลยเนาะโอ้ย
ตัวละบาท ต้นเท่าบาท
ตอนละสองสามร้อยพอแล้วเนาะ
เมื่อนั้นผมซื้อสามร้อย สองบาทเองแพ้แก่บาทเองหน่วยท้อพ่น
เพิ่นเอาแก่อย่างเดียวบ่อ่อนเพิ่นก็เอาอยู่
อ่อนมันก็เสียเอามืออื่นมือ
อ่ามืออื่นมันมาเอาหน่วยอ่อนครับมือนี้มันมาเอาหน่วยแก่
เรื่องทั้งอ่อนทั้งแก่ตัดออก
อ่าตัดล่อเลยบ่นี่
หานอน
หันข้างเขาหันข้างเขาไม่ใช่
ของสวนนี่ซื้ออย่างไรเนาะเจ้าของสวนนี่
ซื้อยายลาด
ซื้อยายลัดเนาะซื้อยายลัดคือพื้นที่หม่องนี้นี่อยู่บ้านค่อนกาม
แม่พื้นที่บ้านก้าหมู่สี่
ครับ บ้านค่อนกามหมู่สี่บ้านค่อนกามหมู่สี่ตำบลค่อนกามอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษครับ คือต้องบอกว่ามันเป็นพื้นที่เกษตรที่เฮ็ดเงินให้กับพี่น้องบ่ว่าสิเพิ่นปลูกหลายอย่างเนาะพื้นที่แถวนี้
ปลูกปลูกพริกปลูกบักเขือ
ครับ ปลูกพริกปลูกบักเขือปลูกบักแตงบักฟักบักแฟงปลูกหอมปลูกกระเทียมเฮ็ดเบิดทุกอย่างครับ เป็นพื้นที่ทำเงินของบ้านค่อนกามเฮาโดยเฉพาะโซนนี้ล่ะ
ค่ะ
มันอยู่ในโน่นๆเนาะ
ค่ะมัน
อยู่ในโน่นมันเฮ็ดได้อยู่เบิดปีขึ้นอยู่กับความมั่นความขยันของพี่น้องเฮาคือเฮาปลูกอยู่นี่นี่ประมาณจักเดือนแล้วฮะ
ปลูกตั้งแต่
หลังโอ้ยตั้งแต่เกี่ยวข้าวพุ่นเนาะ
เดือนหยังก่อนกุมภาเอ้ยก่อนก่อนธันวาไหม
พฤศจิกา
เออนั่นล่ะ
พฤศจิกาคือช่วงเฮาเกี่ยวข้าวเนาะ
ปลูกใส่ฝนเลยปลูกใส่ฝน
คือปลายฝนแล้วปลายฝน
แม่นป้ายฝน
ปลายฝนคือแปลงนี่ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษาแล้วครับโอ้หกเดือนแล้วด้วยนี่
ก็สิเป็นหน่วยกับสองเดือนผู้ใด
แมนช่วงนั้นก็สองเดือนไอ้สองสองเดือนเนาะได้ได้เก็บหน่วย
แม่น
มันก็เก็บต่อเนื่องมาตั้งแต่ปลูกนี่คือพฤศจิกาธันวาแม่นบ่
แม่น
มันก็เก็บหน่วยตั้งแต่มกรากุมภามีนาเมษาเก็บมาแล้วสี่เดือน
แม่นแต่ว่ามันโลละสองบาท
กะโลสองบาทแต่มันกินโดน
แม่นแม่น
คือมันกินโดนคือสี่เดือนยังงามอยู่
เก็บรอบนึงก็ได้รอบละ คือเขาสั่งแหละแต่เขาสั่งนะ
แล้วแต่เขาสั่ง
แมนรอบละหกร้อยโลรอบละสี่ร้อยโล
คือบัดนี้รอบหนึ่งเขาได้ประมาณจักตัน รอบละสี่ร้อยห้าร้อย
สามมือ สามมือก็สิเก็บเทื่อหนึ่งแมน
คือสองมือเก็บสามมือเก็บสองมือสามมือเก็บเทื่อหนึ่งเพราะว่า คือ
บางรอบเพิ่นก็สิมักหน่วยหน่อยนะลางลางรอบเพิ่นสิมัก
โอ้แล้วแต่แล้วแต่ลูกค้าสั่งเนาะ
แล้วแต่ ลูกค้าสั่ง
คือบางเทื่อเพิ่นสั่งมาหน่อยเขาเก็บหน่อยหน่อย
แมน
แล้วแต่ขนาดแม่
ประมาณโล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 ครึ่งเข้าไป
หน่วยหน่วยละกิโลหน่วยละกิโลครึ่ง
แมน
ประมาณนั้นแม่นบ่
ประมาณเอา
หน่วยงามๆคือแปลงนี่พื้นที่เฮาหลายปานใด
แมนค่ะ สองไร่
สองไร่แม่นบ่
แมน
บัดนี้ที่ขายมาแล้วโดยเฉลี่ยเฮาได้หลายปานใด
โอ้ยมันก็ขายได้เรื่อยๆเนาะประมาณ
ประมาณเอาประมาณเอา
ก็สิแบบว่ามันโลละสองบาทเนาะมันก็บ่ได้หลายดอก
สี่เดือนที่เฮาที่เฮาเก็บผลผลิตมาแม่นบ่
แม่น
สี่หมื่นบัดนี้เหลือจากนี้ไปก็จนกว่าสิลงหน้าแม่นบ่ จนกว่าสิลงหน้าก็พฤษภามิถุนาพุ่นตัว
แม่นเก็บออกรอบนี้ก็สิเก็บน้อยๆออกก็สิ
ครับ
ก็สิไถใหม่ละบาดนี้
กะโลใหม่แม่นบ่
แม่นโล เพราะว่ามันสิเป็นรอบโลแล้ว
รอบโลแล้ว
รอบโลแล้วหญ้ามันหลายแล้ว
แสดงว่าคือหมดเดือนเมษาเฮาก็โละแล้วแม่นบ่
แม่นค่ะ
เมื่อเดือนเมษาโละเฮาก็ลงล็อตใหม่
ลงรถใหม่ก็ต้องพักพักไว้ก่อนพักดินไว้ก่อนมาไถ
พักดินไว้ก่อน ครับ
เอาหญ้าเอาหยังออกแล้วก็ไถโกไปก่อน
บัดนี้ต้นทุนเฮาลงหลายปานใดของเฮาเนี่ยประมาณนี้
อุ้ย ต้นทุนลงบ่หลายดอกสองกระป๋องนี่กระป๋องหนึ่งก็กระป๋องหนึ่งก็
ก็ถือไร่
สี่ร้อยบ่
ก็ถือไร่ละกระป๋อง
ไร่ละกระป๋อง
ไร่ละกระป๋องกระป๋องหนึ่งกับ
ป๋องหนึ่งก็สี่ร้อย
สี่ร้อยบาท
แม่นแต่ว่าปุ๋ยนี่พันกว่าบาท
เฮาใส่
ปุ๋ยพันสอง
ปุ๋ยพันสองคือราคาปุ๋ยมันแพงเนาะ
แม่น
ปุ๋ยแพงพันสองก็บ่บ่เท่าใดดอกพันสองเพราะว่าเฮาก็มาหยอดหลุมเอา
แม่น กะกะสอบหนึ่งก็สิใส่ได้สองรอบ
สอบหนึ่งใส่ได้สองรอบแม่นบ่
ก็
ก็ประมาณเดือนละเดือนละเดือนละเทื่อแม่นบ่เฮาใส่ปุ๋ย
บ่ถึงดอกสิบห้ามื้อก็ใส่เท่านี้
สิบห้ามื้อหยอดเทื่อหนึ่งแม่นบ่เฮาหยอดใส่เหงาเลย
เดี๋ยวใส่เหงาด้วยเพราะว่าเขาปลูกแล้วเขาก็สิปักหลักไว้
ครับปักหลักไว้
ปักหลักให้หูเหงา
เพื่อให้เฮาแนมเห็นไอ้ตัวเหงามัน
ให้ แม่นค่ะ
เฮาก็หยอดปุ๋ย ปกตินี่คือพันธุ์ตัวนี้เฮาใส่พันธุ์หยัง
พัน เพิ่นว่าพันสอนแดง
โอ้ของซอนแดงมันบ่
แม่น
มันเป็นไอ้ ฟักแฟงของซอนแดงเนาะ บ่ว่าสิเป็นพันธุ์ไหนก็ดีเบิดครับพี่น้อง มันขึ้นอยู่กับว่าเฮา
แต่มันขึ้นอยู่กับว่า พันธุ์ใดดกพันธุ์ใดมันสิดก
เอ่อเฮามาลงกับดินเฮาแม่นบ่มันเหมาะกับดินเฮา
กะก็ขึ้นอยู่คือกันได ฮะ
เฮามาเบิ่งดินเฮาว่าดินเฮามันเหมาะกับตัวใด
แม่น
ครับเพราะว่าแต่แต่ละพื้นที่ มันบ่คือกันเนาะ
แม่น
บ่คือกัน
พื้นที่ลางหม่องถ้าเฮาปลูกนี่บ่ทันได้เป็นดอกเป็นหน่วยมันยอดมันสิกูดเลยเด้
ครับ คือมันบ่มันบ่ต่อมันบ่ไป
แต่ว่านี่ก็ไข่อยู่
มันบ่ทนโรคแม่นบ่
แม่น
มันบ่ทนโรคบัดนี้ของเฮานี่ใส่ของซอนแดงสองกระป๋องกระป๋องละสี่ร้อยคือถือไร่ละกระป๋องเนาะ
เป็นไรละ
บัดนี้เบิดปุ๋ยเทิงเบิดมาตั้งแต่ปลูกมานี่เบิดจักกระสอบครับ
คิดแล้วมันก็สิเป็นเดือนละกระสอบเนาะ
ถึงเดือนละกระสอบแม่นบ่ถึงเดือนละกระสอบเดือนหนึงก็ประมาณพันกว่าบาทเนาะ เดือนเดือนหนึงก็พันกว่าบาทก็ต้นทุนก็บ่สูง
บ่สูง
ต้นทุนบ่สูงก็
แต่ว่า
ถือว่าราคาตัวนี้คือต่ำสุดเนาะ
ต่ำสุดแห้งต่ำสุดแห้ง
ที่เฮาขายต่ำสุดเท่าที่ปลูกมา
แม่น
คือกิโลละบาทกิโลละสองบาทนี่ถือว่าต่ำสุด
ขาย ขายรอบขายสองรอบแรกนี่สองรอบแรกมันสิถือกิโลละห้าบาทอยู่
อ่ารอบแรกๆมันบ่
รอบแรกๆ
รอบแรกๆสองรอบแรกนี่ได้ห้าบาทห้าบาทก็ลดลงเหลือสี่บาทสามบาทสองบาท
สองสามรอบถึงมันสิได้ห้า แม่นไล่ลงมาเรื่อยๆที่มาอยู่นี่ที่มาอยู่นี่คืออยู่สองบาทมาตลอดเลย
อ่าตัวนี้ก็คือเมษาเมษา ครับ
สองบาท
อืมสองบาทตลอดยืนพื้นมาโดนเติบแล้วมันบ่ นี่คือลักษณะของ
ลงเรื่อยๆ
ต้นทุนการปลูกบักฟักครับบักฟักบักแฟงบ้านเฮา บัดนี้ตอนนี้เฮาก็ขึ้นหน่วยอ่อนเพิ่นบ่ซื้อเฮาก็ขายหน่วยหน่วยแก่เนาะ
ขายหน่วยแก่เพราะว่าเพิ่นพักไปหลายเดือนแล้วเพิ่นบ่มาเพิ่นก็ว่าสิมาหน่วยแก่นี่ล่ะ
หน่วยแก่ ครับครับ ครับ ในของเฮาการเตรียมแปลงปลูกนี่เฮาเตรียมจังได
เฮาก็ เตรียมบ่ยากดอกเฮาปลูกเฮาไถ
คือไถทั่วๆไปแม่นบ่
ไถทั่วๆไปไถสองรอบ
เฮาเฮาพรวนเฮาพรวนดินละเอียดปานใดครับ
บ่ต้องละเอียดแห้ง
บ่ต้องละเอียดแห้งแม่นบ่
แม่น
คือเอาหมอหงไม่แห้งบ้านเฮา
ก็ก็เบิ่งพองามนี่ล่ะก็บ่ถึงถึงกับละเอียด
เป็นก้อนแหน่จักหน่อย เพราะว่าถ้ามันละเอียดแห้งนี่มันเจ็บเนาะเวลาเฮาหดแม่นบ่
แม่น บ่ต้องละเอียดแห้งเฮาก็เอา
อืม
เฮาก็มากบฝุ่นก่อน
บัดนี้เฮา
เอาฝุ่นมาใส่
เฮาบ่ได้ไถเฮาบ่ได้ไถร่องเฮาบ่ได้ไถคูแม่นบ่
บ่
คือเอาแปลงธรรมดาเลยพื้นเรียบ
เป็นแป้งเลยเป็นแป้งไปเลย
บัดนี้เวลาปลูกเฮาห่างกันแต่ละหลุมเฮาห่างหลายปานใดครับ
ปลูกนี่ สองเมตร
คือสองเมตรประมาณห่างกันสองเมตรแม่นบ่
สองเมตร สองเมตร
เฮาดึงเสือกอยู่บ่ครับ
บ่กะเลยกะเลย
กะเอา กะเอาหลุมหนึ่งนะครับปลูกจากไหน
ส่วนมากก็สามในสี่ใน
สามในสี่ในคือเอาในเสียบเลยเห็นบ่
เอาในเสียบเฮาเฮา
บ่ได้เพาะกาก่อน
บ่อันนั้นเฮาเพาะก่อนเพาะใส่ถาดก่อน
โอ้เพาะใส่ถาดก่อนแม่นบ่คือหมายความว่าเอาในมาเพาะใส่ถาดก่อน
เพาะใส่ถาดก่อน เพาะในใส่ถาดก่อนบานเพาะ
ใส่ถาดหลุมเนาะถาดดำนั่นบ่
ถาดดำเฮา
บัดนี้เฮาเพาะโดนบัดนี้เฮาลงหลุม
ประมาณสิบห้ามื้อ
ประมาณสิบห้ามื้อคือแตกใบอ่อนเนาะ
บ่ดอก บ่ดอกกลัวกลัวกลัวมันสิขึ้นนี่ก็ หลายมื้ออยู่ยี่สิบมื้อพุ่นล่ะ
ประมาณ
ยี่สิบมื้อ
ประมาณสิบห้ามื้อยี่สิบมื้อ
แม่น
ขึ้นอยู่กับว่าเฮา
ขึ้นอยู่กับว่าเฮาเพาะเพาะ
เฮาดูแลจังไดช่วงแรกๆแม่นบ่
แม่นแม่น
คือแตกใบอ่อนสองใบแม่นบ่ประมาณนั้นบ่
สองสามใบเฮาก็เอาเลย
สองสามใบก็บ่ลง
แม่น
ก็ปลูกต่อเนื่องกันมากก็สองเดือนก็เก็บได้แม่นบ่
แม่นเก็บสองเดือนเก็บ
สองเดือนเก็บขายได้ ก็ขึ้นอยู่กับว่าตลาดณเวลานั้นราคาแพงปานใด
ณณปลูกแรกๆช่วงนั้น มันก็ได้ห้าบาท
ครับ ก็ถือว่าถ้าห้าบาท
ถ้าห้าบาทนี่ก็พออยู่อยู่
พออยู่แม่นบ่
แม่น
ประมาณจักตันเฮาเฮาเก็บรถแรกได้สองไร่เฮา
รอบแรกนี่บ่ถึงตันดอกเพราะว่ามันเป็นหน่วยใหม่มันก็สิบ่ทันดกปานใด
บ่ถึงตันแม่นบ่ หน่วยใหม่บ่ทันดกเนาะรอบแรกๆบ่ทันดก
หกร้อยเจ็ดร้อยโล
หกเจ็ดร้อยโลแต่ว่าหลังจากนั้นมาก็
หลังจากนั้นมาก็เก็บบ่หลายมันก็ได้ เก็บแต่รอบนี้มันก็ได้หกร้อยโลล่ะ
คือคือหนึ่งในหนึ่งในสามเนาะหนึ่งในสามส่วนก็ได้
แม่น
ได้หกร้อยกิโลถ้าเฮาเก็บเบิดเฮาเก็บเบิดทีเดียวก็ได้อยู่ประมาณ
พันโล
ประมาณตันหาตันหกแม่นบ่ประมาณนั้น
แม่น แม่น เพราะว่ามันเก็บดูมันสิได้ประมาณสามมื้อสี่มื้อก็เก็บเลยนะ
สามมือสี่มือเก็บเทื่อหนึ่งแม่นบ่ครับ
มันก็เลยบ่ได้ปริมาณ ถึงพันนี่ก็ประมาณพันน้อยๆว่าเก็บดู
ครับกับประมาณพันหนึ่ง หลังจากนั้นหลังจากนั้นก็คือรอบหนึ่งกับประมาณ ประมาณพันกิโลเนาะประมาณตันหนึ่ง ก็ตันหนึ่งก็ช่วงนั้นก็กิโลสองบาทสามบาทกับ กับพอเห็นเงินเดียวแต่ว่าหลังๆมากก็ราคามันตกเนาะ
แม่น ราคาตกแฮง
ครับ แต่ว่าเฉลี่ยที่เขาปลูกมาทั้งหมดนี่ได้ประมาณจัก จักพันกิโลคิดว่า ตั้งแต่เริ่มเก็บมาโดยเฉลี่ยของเฮาเนี่ย พื้นที่สองไร่ที่เฮาปลูกครับ
ส่วนมากก็มีแต่พ่อบ้านเพิ่นมาเก็บเนาะ
พอบ้านเพิ่นมาเก็บ
แม่น ส่วนมาก
เพราะว่าเฮาคิดเป็นเงิน
ก็เลยกาบ่ได้เพราะว่า
สามสี่หมื่นสามสี่หมื่นถ้าเฉลี่ยถ้าเฉลี่ยใส่กิโลละสองบาทเนาะ สองบาทตั้งแต่ต้นจนจบนี่นะ สองบาทก็มันก็ได้สองหมื่นกิโลอยู่ได้ล่ะ
ประมาณพุ่นแล้วเนาะ
ประมาณสองหมื่นกิโลสองหมื่นกิโลก็ยี่สิบตันพุ่นเด้ ก็ถือว่า
ตัน
มันคุ้มอยู่
ยี่สิบตันตันละ
ตันละบาทสองบาท <laughs> ตันละบาทสองบาท
คิดเป็นเงินบ่ได้ดอกเพราะว่าเขาขาย
ก็ คือคือคือ
มันบ่ได้เป็น
คืออยากให้ฮู้ปริมาณมัน
แม่นโอ้
อยากให้ฮู้ปริมาณว่าคือตัวราคามันบ่แน่นอน
ครับ
แต่ว่ามันก็ถามว่าดีบ่ การดูแลมันก็บ่ได้ยากเนาะ
แม่นบ่ได้ดูแลยาก
เฮาก็บ่ได้ดูแลยากก็ ไอ้ตัวแมงที่มารบกวนก็บ่ค่อยมี
บ่ค่อยหลาย
บ่ค่อยมี
มีมีแน่เฮาก็ฉีดบ่บ่ได้ฉีดเคมีหลาย
อ่าถ้า เออ
ฉีดเพราะแม่มันออกไปก็แล้ว
คือถ้าถ้ามันมารบกวนเนี่ยเฮาก็ฉีดยา บัดนี้มันก็อยู่ได้ได้โดนถ้ามันบ่มีเลยเฮาก็บ่ต้องฉีด
แม่นบ่ต้องบ่ต้องไปฉีดยาดู
ก็ครับ ถึงเวลาเฮาก็มาหยอดปุ๋ยช่วงนี้จะเห็นหญ้าเห็นเห็นบักฟักเพราะว่าตอนนี้เฮาเริ่มเฮาเริ่มจะวางมือแล้ว
เขาเริ่มสิสิมันวายแล้ว
ครับมันเริ่มจะว่ายแล้วเพราะว่าเหลือไว้เหลือไว้แต่หน่วยแก่แต่ว่าหน่วยอ่อนก็เต็มอยู่ได้ล่ะ
หน่วยอ่อนเพิ่นก็ว่าให้เก็บมื้ออื่น
กลมซองเบิ่งนี่หน่วยอ่อนก็เต็มอยู่ได้
มื้ออื่นเพิ่นก็ว่าให้เก็บออกหน่วยอ่อน
อ่า
เออมันก็คือสิได้หมดสุดนี่ล่ะ
ครับ ก็ถือว่าคุ้มครับพี่น้องสำหรับการดูแลรักษาการ ปลูกบักฟักคือดูแลก็บ่ยากแต่ว่าถ้าเฮาคิดเฉลี่ยแต่มันมันเป็นราคาเนาะปีใดมันเป็นราคา ก็ถือว่าดีดีกว่าปลูกแนวอื่นอยู่
แม่น
ดีกว่าปลูกแนวอื่นเพราะว่าการดูแลมันง่าย
ต้นทุนมันก็บ่สูงบ่ถือกับว่าสูงแฮง
ครับคือต้นทุนก็บ่บ่แพง การดูแลก็บ่ยาก
บ่ได้ก็บ่ยาก
ครับบัดนี้ถึงเวลาก็มาเก็บขายเอาก็เบิ่งอยู่กับตลาดเนาะ
ก็มีแต่มาหดหดยามเช้าถ้าหน้าฝนบ่ตกก็มาหดเอา
ครับ ก็หด แต่ว่าน้ำต้องดีได้พี่น้องถ้าน้ำบ่ดีก็ไปบ่ได้
แม่น
ครับน้ำบ่ดีก็ไปบ่ได้ เอาให้พี่น้องเห็นบักฟัก บักแฟงบักแฟงแก่ คือหน่วยอ่อนเพิ่นบ่ซื้อก็ซื้อหน่วยแก่บ่นี่ แน่เบิ่งบ่มีหยังนี่มีแต่บักฟักเต็มอยู่ครับเนี่ย บ่แม่นได้ซ้ำนี่เด้นี่ ถ้ามันเก็บบ่นี่ได้รถสิบล้อหนึงบ่ได้นี่
บ่แม่นบ่บ่แม่นเลย
ขี้
ท่านหูเล่าอยู่หมดเลย
ขี้ข้านขี้ข้านขนมันก็เลยเอารถสูงมา ง่ายกว่า
ทั่วโลกเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ไทยลงไปหาประยุทธ์แล้วเดี๋ยวนี้
ประยุทธ์นี่
<laughs>
มื้อแรงสิโอนเงินขึ้นมาให้ คนแค่เดียวเขาจับบ่
แล้วว่าย่านแต่บ่มีแพงแล้วว่า
กะ ส่งข่าวไปหาพี่น้องเนาะผู้ใดมี
ได้เอาบ่นี่
มีบุกแข้ง
บ่บ่บ่ครับขอบคุณหลายๆครับ สำหรับผู้ใดมี
ไหนมันสิขาย
บทบาทในการส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรขาย สินค้าเกษตรได้ราคาครับ กับเบิ่งแย่งกันเนี่ย
เบิ่งเนี่ยได้รับ
ครับ มานี่กับเบิ่งพี่น้องเฮาเนาะ คือบักแฟงหน่วยละบาทไอ้กิโลละบาทเนาะ กิโลละบาทเพื่อจะได้เงินบาทเงินเบี้ยเพิ่นแหม ถามว่าปลูกหลายบ่กับปลูกบ่หลายดอก แต่ว่าราคามันตก ราคาตกราคาต่ำ แต่ว่าบักแฟงปีไอ้แปลงนี่นี่ ได้สามเดือนสี่เดือนแล้วได้นี่ ขายหน่วยอ่อนก็ขายแล้วบัดนี้หน่วยอ่อนเพิ่นบ่ซื้อก็มาซื้อหน่วยแก่บัดนี้ ก็แน่เบิ่งหน่วยแก่
ครับหน่วยอ่อนบอกเพิ่นว่าโลสองบาทว่าซั่น
อ่าหน่วยอ่อนเดี๋ยวนี้กิโลสองบาท
โลสองบาทบาทสีไงสีขึ้นแน่จักสิบบาทแน่
โอ้มาเออได้ครับแกกับท่าน
อ่า หน่วยอ่อนก็สองบาทหน่วยแก่ก็บาทหนึ่ง
โลสิบแปด
เคยมีอยู่บ่
เอาบาทมาขายได้แปดแสนกว่าเนาะ
แค่หมู่บ้านนั่นสองสามหลัง
อืม มันยี่สิบปีไปพอถึงหรอกสิบกว่าปีว่าไง
ราคามันนี่คือ มันนี่วันที่เท่าไหร่ล่ะฮะ
มื้อที่หก
มันนี่วันที่หกเนาะ วันที่หกเมษา หกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ราคาบักฟากหนาสวนครับบักแฟงหนาสวน
โอ้สอนแดงสอนแดง
กิโลละหนึ่งบาท
เอาไอ้
หลายพัน
ก็เห็นใจผู้ปลูกครับเห็นใจเกษตรกร พ่อค้าก็จริงๆก็อยากซื้อแพงอยู่หรอกเนาะ แต่ว่าเวลาไปขายตอนเนี่ยขายบ่ได้ราคา
นับเบิ่งหน่วยมันละ
เขาเลยว่า
เขาบ่มาเขาจะกินเราเลย
แม่งจะจะจะที่จะของ
อาจารย์จะพูดเก็บเอาหน่อยหน่อย หน่อยบ่เอาบ่ล่ะ
โอ้ย หนักเป็นหนักแต่ว่าหน่วยงามงาม เพิ่นใส่พันธุ์ใดก็มาปลูกตอนนี้เนี่ย
ไปไปเอาไปลงเฟซแต่พ่อ
มันไอ้
เดี๋ยวรถเด่น
เอาตาม
เก็บเก็บมาแน่หน่วยในมือเนี่ยจังหน่วยนั่น จับโยหันน่ะ จะไปต้มใส่ไก่บ้างกันนะ หน่วยเดียวกับพ่อดอกกินบ่เบิด งามบ่งามก็เก็บเบิ่ง <laughs> อืม ไว้อ่อนไปต้มใส่ไก่เบิ่งแซ่บบ่ ว่างว่างว่างวันนี้แหละครับขอบคุณหลายๆ
หน่วยนี่เอาอยู่บน
<laughs>
มันเบาโพดแหละ
ยาได้เจ้ายาได้
เอาไปไหน เอาอยู่ เอา หมอขนเอาเสียไปไว้
พวกนั้นพวกเฮ้ยมันมามามานี่แหละมัน ว่ามันมาซื้อกล้วยว่ะซื้อกล้วย
หน่วยหนึ่งประมาณจะกิโลล่ะคิดว่านี่แหม่
ประมาณที่หาโลนี่ครับ
หน่วยหนึ่งประมาณสี่ห้ากิโล
แม่น
แต่ว่ารอบนี้นี่หน่วยแก่นี่ซื้อกิโลละบาท
แม่น
เอาไปส่งใส่ครับ
ส่งไอ้อุบลครับ
เอาไปส่งอุบลเจริญศรีนี่บ่
ครับผม เจ้าหูนอท่าน
เนี่ย ก็ซื้อหูตัวเนาะตลาดอยู่แถวนี่ มันนี่ก็บ่ซื้อหน่วยอ่อน
อ่อนกับซื้อเอื้อนครับ
อ่อนก็ซื้อช่วงมันอ่อนคือบ่มาเอาซะนะ
ช่วงมันอ่อนเขาก็บ่อยากครับ
เนี่ย
คิดมันก็ว่าคนคุกกันกินเฮ็ดกินให้บ่ดีเขาก็จมนี่ครับ
อื
แม่นบ่ท่าน
ม แมนแมนแมน
อาหารคุกดีกว่าอาหารทหารพุ่นนี่
โอ้ บ่ต่ำกว่าห้ากิโลวะตี้นี่
ครับ ไล่ไปเพิ่นเบิ่งแน่ ไล่ไปให้ท่านประยุทธ์เบิ่งแน่ครับช่วยเหลือเกษตรกรเนี่ย
อืม นี่คือ บักฟักบักแฟงเนาะบักแฟง บักแฟงบ้านเฮานี่ล่ะ
ครับ
แปลงนี่หลายเดือนแล้วนี่นี่
หลายเดือนเติบอยู่ครับ
กินได้โดนแห้งได้บักแฟงแปลงนี่
ก็คือไอ้กันมันแขกเขาก็สิไป ช่วงสุเรามันมันมันถือโควิดพอดี
ครับ มันในหน่วยแก้เดี๋ยวเอาไปให้จังไดกินที่พี่น้องซื้อไปเนี่ย
แก้ เปียครับ
อะไรครับ
ไส้ขนมเปีย
โอ้ใส่ขนมเปีย
ครับนี่เขาโรงงาน
ขนมเปียนี่นะ
เขาขนมเปียครับ
โอ้ขนมเปียไส้ฟักนี่บ่
ครับ
โอ้แต่ว่าต้นทางซื้อถือบ่เนาะ
ต้นทางก็ซื้อถือครับ
ต้นทางซื้อถือกิโลละบาท
ต้นทางซื้อถือมีสินเพิ่มเติม
บัดนี้เขาไปส่งเพิ่นจังไดบัดนี้เขาไปไอ้รับมา
ผมแลนซ้ำแลนรถวิ่งให้เพิ่นครับ แลนรถให้เฒ่าแก่มันบ่มีงานเฮ็ด
โอ้สำแลนรถให้เฒ่าแก่
ครับ
คือว่าเต็มรถนี่จะได้ประมาณจักตันนี่ว่า
ประมาณสี่ตันอยู่ครับ
ประมาณสี่ตัน
ครับแต่ว่ากฎหมายเพิ่นให้ใส่แค่สามตันห้าเท่านั้นครับ
คัดมาเดี๋ยวไอ้คัดตัวใหญ่ๆมา
เอาขัดแตหน่วยใหญ่ลูก
หน่วยใหญ่ๆงาม
ปีไอ้หลวงเพิ่นเพิ่นซอยเนาะครับเอาไปน้ำหมัก
ครับ
เฮ็ดน้ำหมักปีนั้น
น้ำหมักชีวภาพมันบ่
น้ำหมักชีวภาพเป็นประมาณแสนสองแสนกิโล
อืม
ครับ
เดี๋ยวไปเฮ็ดหวานจังเลย
เฮ็ดหวานต้องใส่บักพร้าวหลายๆ
<laughs>
ที่เฮ็ดหวานจะเมาหน่วยเขาทิ่มดิ หน่วยหน่วยใหญ่เอาไว้
บ่ฟักเล่าว่าเป็นหยังดอก <laughs> เราเลือกเอาเอง
ไงนี่
<laughs> แม่น
ฮะ
เอาสั่ง
สั่งกิโลครับ
กิโลบาท
กิโลบาทจะฮู้ นี่เจ้าเฝ้านี่แท้นี่เพราะว่านี่
โทษเช็คเบิ่งวัด
เจ้าจอบไม่นี่เลยนี่ เวลาว่าเราโซ่เจ็กตัว เราว่าเราโซ่เจ็กตัวมันได้ระวัง
ยังจะว่าโหเก็บเสียเดียว
ครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ
ค่ะ